มาค่ะพี่น้อง เอาหมดนี่เลยนะป๊า
เออ
ป๊ากินหมดเหรอ
นิดเดียวเอง
อู้ พี่น้องเบิ่งข้าวปุ้นข่อย <laughs> โอ้โห ไม่หมดห่อหรอกนะ เคิ่งห่อ นี่แหละลวกเคิ่งห่อนี่นี่ค่ะ โอ้โห เส้นแม่ง ปวดหัวหมดเลย <laughs> เด้งขนาด แล้วก็ต้มน้ำปลาร้า น้ำซาวปลาร้า นี่ เอาน้ำหมดเลยเนาะ
เป็นน้ำแกงเลยตอนเนี้ย
ก็ต้องอย่างนี้แหละค่ะคุณพี่ ใส่ข้าวคั่วหยังมาเรียบร้อย
เป็นตาแซ่บแต่ว่า
ยังไม่จบนะ
โอ้โห ดูเหมือนเยอะมาก ตายแล้ว
ขอพริกป่นหน่อยนะ
เบาๆ
น้ำกูก็สิมีความเผ็ดจักหน่อยอยู่เด้อนะ <laughs> อ่ะ นี่ เม็ดกระถิน ดูสิ ดูป้าดู ซาวข้าวปุ้นได้นี่พี่น้อง อุ้ย เบิ่งพี่น้องคะ นี่แหละของแซ่บเพลงมิวสิก เช้าเที่ยง เอาไปในถาดเดียวเลยเนี่ยนะคะ มาป้ามา เสร็จแล้วนี่ จ่มให้เมียแต่มื้อคืน ว่าอั่นบ่เฮ็ดอันซาวข้าวปุ้นให้กิน เฮ็ดง่ายๆ กระดอกกระแดะ ผายลมยังง่ายกว่าเลย
อีหยา
ขออนุญาตนั่งสั้นเขาด้วยค่ะแม่ๆ ค่ะ เบิ่ง อื้อ เจ้ากินเบิดบ่นี่
อ้าย จิบจิบจิบตลอดเลย เดี๋ยวตัวเจ้ากินไม่
ถ้าจะเอาเผ็ดอีกก็บอกหนูนะ ผักหลาบ่มีหยังแกล้มหลายค่ะแม่ ละมีอันอิหยังก็นอยอดผักขาไหมค่ะ แล้วก็ถั่วพูนิดๆ หน่อยๆ แล้วก็แคบหมู มาจ้ะ มาซาวข้าวปุ้นแบบบ้านๆ เฮานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เอา สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
แม่ๆ พี่น้องสู่ผู้สู่คน เอา สวยเลยบัดทีนี้อ้วน เอาตามสไตล์เจ้าเลย เจ้ามักแบบใดเจ้าก็กิน ขอซดน้ำก่อนนะ หนูซิมมาแล้วแหละ
ยังไม่จิ้มเตี้ย
แซ่บ นี่แหละแบบบ้านๆ
อร่อยเจ้า
คล่องคอเนาะ นี่ทำแบบร้อนๆ นี่จะอร่อยกว่านี้อีก นั่นแหละเฮ็ดไว้แล้วนะ
รสชาติพอดีเลยอะ
เอามา
ดีกะลูกตาสีให้ยักษ์
เป็นมิวสิก เป็นมือมาเก่งค่ะ
โอ้โห
เอาไป ตักน้ำเข้าไปซดพร้อมไป
เอาไปนี่เลยนะ ไอ้ยะ
แบบนี้นี่ละ เอาค่อยสะใจ
ต้องใส่น้ำกัน
มันคือนัวแท้ มันแบบรสแบบบ้านๆ เลยนะปานะ
ใช่
แบบบ้านๆ พี่น้องแบบนี้เลยค่ะ
กินกับไอ้นี่ด้วยจะอร่อยมาก
ใช่ ยำเส้นปดๆดี
อืม
นี่จานที่สองของหลานดินี่ จะโซยไปแล้วรอบนึง <laughs> นี่แหละมานั่งกินกับไผ่มิวสิกซื่อๆค่ะ
อืมเหนียวนุ่มอร่อย
ถ้าเวลากินผู้เดียวหล่ะสิเฮ็ดเผ็ดกว่านี้อยู่ น้ำซามันเนาะ
นัว
อืม ฟังเถอะ แล้วบ่ล่ะใส่ใบมะกรูดพร้อม แซ่บแท้
อืม
ติดปากบ่หวาน
อืม อร่อย
กินแล้วกินผักคาไปแล้ว บัดนี้เต็มสตรีมนี่บัดนี้ เผ็ดจังได๋ มันสิดีเข้าตาข้อย ของมักเขา ใครแต่เห็นหมดห่อหนึ่งเนาะ นี่
เออ
เครื่องห่อด้วยนี่
นี่แกจ้องรอเป้งแกหมดไปแล้ว
แม่แล้วผู้สวบเส้นเก่งเนาะ ผู้เพิ่นกินเส้นเก่งพี่น้อง หายไปในพริบตาจริงๆนะ พระเอกมิวสิกกินในสูงสุดโลกว่าพุ่นนี่พี่น้อง หลากินในหยุมหนึ่งประมาณ 200 100 กรัม 100 กรัมก็สิฮอดบ่ 100 กรัม 100 กรัมรวมมากันได้หลาย แต่ว่ากินกับแคบหมูก็อร่อยนะ
ใช่ มันเข้ากัน เค็มๆ
ผักกาดจองมันเหมือน กินกับผักกาดจองให้แซ่บ อันนี้บ่เน้นผักดอก อยากกินไปแล้วถาดหนึ่ง กินผักบักหลาย บัดทีนี้พอเด็กว่ามันกินไปแล้วเนาะป้าเนาะ คือได้น้ำเจ้าใช่ปะ สดน้ำเนื้อหวานจานเจ้าก็อย่างนั้น เอาถ้วยมา เอาถ้วยมา ไป ข่อยเล็มให้ <laughs> กินไม่เผ็ดมากมันก็กินง่ายๆ เนาะ กินเผ็ดหลายมันก็นั่งสุดซีสุดซัดอยู่แหละ มันนัว
อ่ะ
มันนัวแบบหอมๆ ไหม บอกว่าถืกต้องลองเฮ็ดกินเอาค่ะ มันนัวแบบหอมๆ แบบ แต่ว่าไม่ได้ปรุงแต่ง หมายถึงว่าปรุงแต่ง หมายถึงว่าไม่ได้ปรุงเวอร์วังเยอะเกินไปค่ะ ปรุงเกินไปมันก็จะบ่เป็นแบบบ้านๆ เฮาแหมพี่น้องนะ คึดฮอด เอาน้ำปลาร้าตอนปลาแดกไปต้มใส่น้ำไหมคะพี่น้องคะ ใส่ข้าวคั่วบักพริกป่นเนาะป๊าเนาะ นั่นแหละ ฮ้อนๆ เนาะ เอาข้าวปุ้นเฮามาซาวใส่สิพี่น้อง แซ่บ ข่อยอิ่มข่อยก็เลย <laughs> จัดนำกันเด้อพี่น้องค่ะ ผัวเมียคู่นี้อิ่มแล้วก็เหลียวเบิ่งหน้ากันไปบ่ออก เอา พบกันคลิปหน้านะคะ กับอิหล่าพากินคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เจ้าอิ่มปานนั้นติอ้วน
โอ้ย
เอาน้ำ
สามจาน ซ้ำหวยกูกินคนเดียวหมดจาน